ปัญหาใต้ตาคล้ำนะคะ
ก็คือกังวลเรื่องใต้ตาลึกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันค่อนข้างที่จะคล้ำ
ดังนั้นเวลาแก้ไขเราจะใช้ฟิลเลอร์2ชนิด
คือมัน work มากทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตาลใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากเลย
สวัสดีค่ะ ตาลจิราพรเส้งดำค่ะ ตอนนี้นะคะ ตาลทำอาชีพเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ แล้วก็เป็นนางแบบแต่งหน้า makeup ต่างๆ ตาลก็จะมีปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่มากๆเลย ก็คือปัญหาใต้ตาคล้ำนะคะ เพื่อนๆก็จะทักว่าเอ้ยนอนน้อยหรือเปล่า พักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่านะคะ ตาลก็เลยคิดว่าโอเค เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อแก้ปัญหานี้ ตาลก็เลยมาที่นี่ค่ะ AIC Clinic นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ตาลก็กำลังรอที่จะไปพบคุณหมอ เดี๋ยวคุณหมอจะให้คำแนะนำยังไงบ้างนะคะ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ ก็คือกังวลเรื่องใต้ตาลึกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันค่อนข้างที่จะคล้ำด้วยความเราเป็นคนผิวเข้มอะค่ะพอเราแบบว่ายิ่งไปโบกยิ่งไปอะไรเงี้ยระหว่างวันเราก็จะรู้สึกว่ามันหมอง
จริงๆก็เป็นปัญหาแหละว่าใต้ตามันคล้ำก็เลยพยายามจะปกปิด
ใช่ค่ะ
นะครับ สังเกตไหมครับว่าจริงๆเป็นทั้งสองข้างเลย
ค่ะ
ข้างขวาข้างซ้าย แต่ว่าเราจะเห็นความคล้ำมีร่องน้ำตาแล้วก็ใต้ตาที่เริ่มจะลึกลง
ใช่ค่ะ
ต่อเนื่องมาถึงบริเวณแก้มด้วย แก้มข้างขวาข้างซ้ายนี่ต่างกัน เห็นไหมคือข้างเนี้ยมันจะยุบกว่า
ค่ะ อืม
พอมันยุบกว่าเนี่ยแก้มมันเหมือนตกลงมา แล้วเราจะรู้สึกว่าเหมือนร่องแก้มข้างนี้ดูชัดด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
ดังนั้นเวลาเราแก้ไขใต้ตาเนี่ยเราไม่ได้แก้ไขเฉพาะใต้ตาอย่างเดียว เนื่องจากว่าส่วนด้านล่างเนี่ยมันทรุดลงไปด้วย ดังนั้นเวลาแก้ไขเราจะใช้ฟิลเลอร์2ชนิดที่มีโมเลกุลที่ต่างกัน
อืม
คือเป็น HA ทั้งคู่ Hyaluronic Acid แต่ว่าใช้โมเลกุลใหญ่เพื่อเป็นการเหมือนเสริม ตรงเนี้ยดันขึ้นมาทำให้แก้มเนี่ยดูนูนขึ้นดูแก้มเต็มขึ้น
อ๋อ
เราก็จะช่วยทำให้ใต้ตาดูดีขึ้นในระดับหนึ่ง แล้วเราค่อยใช้โมเลกุลละเอียด
ค่ะ
แก้ไขงานตรงเนี่ยใต้ตาชิดๆขอบตานี้เลย
อ๋อ
ก็จะทำให้ตรงรอยคล้ำมาดูสว่างขึ้น ดูใต้ตาดูเรียบเต็ม แล้วก็ดูเนียน ดูเหมือนสดชื่นขึ้น
อืม
ก็จะได้ตอบโจทย์เลยว่าเรื่องความคล้ำอะไรเงี้ยมันก็จะลดลงแหละ แล้วคราวนี้เราก็ไม่ต้องแต่งหน้ามาก
ค่ะ
มันก็จะดู คือดูดีอยู่แล้ว ตื่นขึ้นมาเนี่ย หน้าธรรมชาติของเราก็จะดูดีเลย
อย่างนี้ค่ะคุณหมอแล้วนานไหมคะกว่าที่หลังจากฉีดไปแล้วเราจะเห็นผลเนี่ย
จริงๆปกติเราฉีดแล้วเราเห็นผลทันที
อ๋อ
ฟิลเลอร์เนี่ยเราฉีดแล้วเราตรงที่มีปัญหาเรื่องร่องหรือว่าลึกหรือว่าไม่เต็มเนี่ยมันก็จะดูเต็มขึ้นมาทันที แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้สวย 100% อาจจะใช้เวลาอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยความบวมหรือรอยเข็มมันก็จะดีขึ้น
อืม
หน้าก็จะดูสดใสขึ้น
ค่ะ
ก็สัก2อาทิตย์ไปแล้วบางคนเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะดูสวยเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ตัวฟิลเลอร์ปกติก็จะอยู่ได้นานด้วย อยู่ได้เป็นปีโดยทั่วไปโดยเฉลี่ยนะครับพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเตรียมตัวนะครับแล้วขึ้นไปทำด้านบนนี้เลย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
ครับ
สวัสดีค่ะ แล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นผลลัพธ์ 2 สัปดาห์หลังจากฉีดฟิลเลอร์ใต้ตามา คือก่อนหน้านี้ใต้ตาตาลมันลึกมากแล้วก็ดำมาก แต่ตอนนี้นี่ก็คือมันเต็มขึ้นเยอะมากๆ เวลาที่ล่าสุดไปเจอเพื่อนที่ทำงานนะคะ เขาก็ทักว่า รู้สึกว่า หน้ามันอิ่มขึ้น ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> เราเองก็ไม่ได้บอกว่าอ๋อเราไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ตามา แต่เนี่ยค่ะหลังจากเนี้ยคงต้องบอกแล้วแหละว่าเรามาฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาที่นี่ คือมัน work มากทุกคน อันนี้อยากจะให้ทุกคนที่มีปัญหาแบบเดียวกับตาลนะคะ ตรงใต้ตาคล้ำแล้วก็ลึกโบเนี่ย ลองไปดูที่นี่เลย AIC Clinic นะคะ แล้วก็มาทำให้หน้าของเราเนี่ยมันอิ่มเอิบกันเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย